สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามต่อครับพี่น้องเนาะเลขลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบหก เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของ พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนานำเชียร์พารวยก็ได้นำเสนอครบทุกสำนักแล้วเด้อครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นพอเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะพอบางพี่ครับผมสองท่านนี้เลข อ่า งวดว่างหันตรงกันครับพี่น้องเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ แม่ระยองครับผมพอเสิร์ชปูลพบุรีครับผม แล้วครับ ร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะร่วมเซียนครับบ่ว่าจะเป็นพี่ประกายครับ แล้วก็ปูขุนพี่พรครับผมครับร่วมเซียนก็จังใดก็ได้นำเสนอสู่พี่น้องซี่เป็นแนวทางกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาพี่สาวเกาหลีก็เขาเลขวิ่งศูนย์เด้อครับพี่น้องเขาศูนย์ครับ งวดนี้มีพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะพี่สาวเกาหลีจับคู่ ให้พร้อมครับพี่น้องเนาะ พี่สาวเกาหลีจับคู่ให้พร้อมครับ แล้วก็ แนวทางตัวเลขผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกะมีแนวทางนำเสนอครับพี่น้องเป็นเลขสองตัวบนล่างคือเก่าครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพี่สาวเกาหลีเด้อครับผมที่ มีแนวทางเด็ดแนวทางดังมอบให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบพระคุณ ครับ ผู้ใหญ่ลึกลับพร้อมครับพี่น้องเนาะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีเลขวิ่งกับผู้ใหญ่ลึกลับ งวดวันที่ ยี่สิบครับพี่น้องเนาะยี่สิบกันยายนหกสิบหกกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาพิจารณาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะ ครับนี่คือเป็นงวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องพี่สาวเกาหลีครับผม เพิ่นจับให้ อ่าโทษที่ครับผมเพิ่นให้เลขวิ่งมาศูนย์กับห้าครับพี่น้องเนาะเข้าที่ศูนย์เด้อครับผม ส่วนผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะ หลุดไปครับผมเลขเปิ้ลครับพี่น้องศูนย์ศูนย์ครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่ง กันในงวดวันที่ ยี่สิบกันยายนหกสิบหกครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผมเลขวิ่งบนล่าง ห้ากับหกครับผม แนวทางจับคู่ งวดนี้พี่สาวเกาหลีจับคู่ให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง มีเก้าห้าเก้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หกสามห้าสามหกครับผมครับหกหาง แล้วก็ผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะเช่นเคยครับผมแนวทางตัวเลขเพิ่นก็จับให้มี ห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ด หกแปดหกเก้าหกสามครับผม นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับ เปรียบเทียบหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ถ้าว่าเบิ่นก็น่าจะโอเคอยู่ครับพี่น้องครับผมแต่คงจะมา ในข้อง อ่าที่พี่น้อง เอฟ ซี เก่งไว้ครับผมครับขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้ถ้าบ่เบิ่นครับพี่น้องเนาะก็ขอให้มา บ่ว่าสำนักใดครับผมครับที่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์ครับผมพอ อ่าบางพี่ครับพี่น้องเนาะและอีกหลายๆท่านครับ ทุกๆเซียนครับผมมี ที่เด็ดครับพี่น้องเนาะมีที่เด็ดแต่ละเซียนแต่ละท่านแตกต่างกันไปเด้อครับผม นี่ก็เป็น อ่าคลิปล่าสุดครับพี่น้องเนาะครับผม พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับในงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายนหกสิบหก มื้อนี้ก็ ฟ้าแจ้งแล้วครับพี่น้องเนาะฟ้าแจ้งแล้วครับผมหลังจากที่ ฝนตกไป เป็นอาทิตย์คือกันครับผมเป็นอาทิตย์เลยครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ถือว่าฟ้าเปิดแล้วครับผมครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง แนวทางเลข พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับผมงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายนหกสิบหกครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ได้หากับหกเด้อครับพี่น้องห้ากับหกครับผมเลขวิ่ง จับคู่ให้เป็นแนวทางครับผม เก้าห้าเก้าหก ศูนย์ห้าศูนย์หก สามห้าสามหกครับ ส่วนเลขจับคู่ของผู้ใหญ่ลึกลับมี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสาม มีเน้นให้พร้อมเด้อครับผมผู้ใหญ่ลึกลับห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้าครับผมกลับด้วยครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ หากะง่ามหกกะง่ามเด้อครับผมงวดนี้ครับ หลายสำนักเพิ่นกะ เก่งหาไว้อยู่ครับผมแล้วก็เก่งหกไว้ก็มีครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชน ครับ เอาครับกันใดกะ อาจ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะพ่อเสิร์ชครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปครับผม ถ้าหลุดแล้วจะกลับมาเดินดีเด้อครับผมตาม สไตล์ที่ว่าพอ ได้บอกไว้หรือว่าที่ เคยเห็นมาเนาะพี่น้องเนาะหลุดปุ๊บงวดต่อมาก็สิสามตัวแตก โดยส่วนมากครับผมครับ วันนี้ก็จะเผยจะผ่านเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลข ครับ เอามากลับกลับมาที่เลขไทยเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องหลายท่านก็รอคอยหลายๆเซียนอยู่ครับผมที่เก่ามาเชียร์ท่านได้ลงไปครับผมอาจารย์เพิ่นก็ยังคำนวณอยู่เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะครับก็รอก่อนเด้อครับพี่น้อง แม่ดอกไม้ก็ต้องรอ วันศีลครับพี่น้องเนาะ หลังจากวันศีลแล้วครับผมเดี๋ยวเพิ่นจะมา อ่า ให้แนวทางนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า แม่เพิ่นก็ ทำ วัดสวดมนต์วันศีลครับผมแล้วก็ อ่าได้โชคได้ลาภจากดอกไม้ครับผมเพิ่นก็จะมา ลงในคลิปเด้อครับพี่น้องรอก่อนครับผมวันพระกนาอยู่จากมือสองมือครับผม ครับ จังใดก็กอติดไว้ครับพี่น้องเนาะสำนักที่เพิ่นให้เขาหรือว่าสำนักที่เพิ่นหลุดไปก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องครับเปรียบเทียบเบิ่ง ตัวเด่นตัวชนครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องโชคดีไปนำกัน ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับผมลาวพัฒนา งวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบหกก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม ครับถ่ายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมปิดท้ายรายการอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ พี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับครับผม